อ่ากินมุมมับมุมมับเท้หวัดดีพี่แน่พ่อแม่พี่น้องพ่อแน
เอาสวัสดีค่รับพี่น้อง
อ๋อสวัสดีค่ะพี่น้องเป็นดีเป็นเดียว
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
หวัดดีจ้า
ดีใจพี่น้องกุ้งมันบินมาหอบเย่ มันเลยเป่าอันนี้
แม่เวียงพอ บุญพาแซ่บ มาแล้วจ้ามื้อนี้กินตำบักหุ่งจ้าตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งคลายฮ้อน มื้อนี้พี่น้อง แดงเจิ้งเครื่องมึงยอดผักบุ้งแน่ไปตะโอนซ้อนวะ
นวลเราไปฟอน
นี่ลาบเนื้อกระหม่ำหน่อย
โอ้ยมาเผ็ดเถอะเนาะ
แก้วจะเห็นหน้าผู้ตำบ่
เห็นหนาพูดตามเอง อืม
เบิ่งน้ำอยู่หน้าผากพ่อยังบุญออก
อ่าพี่น้องกินข้าวครับ
อ่ะ
กำลังแซ่บ
เอาหอดบ้านเมื่อคืนนี่พ่อใหญ่บุญกับบ่าวเกาะ
ร้อยยี่สิบบาทไปใส่เบิดเนาะ
บักพริกปูบักพริก มาเด้อจ้ามากินน้ำกันตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ด ก้อยเนื้อขมๆ แซ่บๆนัวๆ
มันบ่เป็นก้อยหรอกพี่น้อง
ก้อยสุก
มันเป็นขวดแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว
อืมพี่น้อง
ขวดสุก
เราบักบุ้ง
เนื้อทบุนะ พักกันอยากเผ็ดดีไรยี่แว้งตำเผ็ดๆให้กินเลยพี่น้อง
เขาคำหนำคำบันเด็กหน่อยเลย
เผ็ดบ่าวขว
เถ่าขอตอนนั้นเถ่า
ยังแดงอยู่พี่
ฮะ
ขอตอนนะ
น้องยังแดงจึงครึ่งอยู่
ขอเห็นบุรุษรถเอาแต่ปลาหมึกข่อยไปจากสดคือกัน
ปันขี้เข็บ เป็นขี้เข็บพี่น้องค่ะ
เรียบร้อยนะ
กินของกันเด้อครับ
ใหญ่แล้วว่าสนับมือเนาะ
มาแล้วพี่น้องเห็นบนรถก็อยากสดคือกันเจ้าของยิบมันได้หน่อย
พี่แล้วอันคุยบ่เป็นตะในใจ พ่อใหญ่บุญคุยบ่เป็นดอกแล้วมักอันสดเอาดอก ป่นแล้วก็สดเอา
ผมมักใบ อืม ของคนหนึ่งผมมากินของเยอะ
ว้า เป็นไรเป็นไร
ผมก็แสบแสบพี่น้อง
อากาศร้อนๆนั่งที่นั่นเนาะ
อ่า
ให้เฮียแตกเท่าใดให้เฮ็ดให้น้ำแตกอีกติน้ำหัวล้าน
เอาบุ้ง
น้ำหัวล้านพ่อใหญ่บุญกับพ่อใหญ่จอย เพิ่นว่าอยากเห็นอันผู้ตำมาสั่นพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้พูดต่ำ หมดก่อนเด้อ
<laughs> โอ้โหมืดบ่ญาติ ว่าเขากินได้เทื่อละสินบ่กล้ากินหลาย
วันกินเผ็ดแล้วเผ็ดคักก็กินเผ็ดอีก โอ้ พี่น้อง
ต้องเอิ้นต้องเอิ้นมะนาวแม่นบ่
เผ็ดต้องสดคือเก่า
ต้องเอิ้นมะนาวแม่นบ่ มึงย้อนผักบุ้งแหน่พี่น้องบักงามอีหลี
ผักบุ้งมันเป็นอะไรกินก็ดูพุ่นเด้อลุง
ยัง
เนี่ยบ้านเฮาเนี่ย
ผักบุ้งธรรมชาติ ผักบุ้งไร้สาร
เก็บบัตรหนึ่งห่างนะกัน
ปิตาผัดอันใส่น้ำมันหอย
มันเก็บไปขายแต่คนไปเก็บเลยนะ
กินกับแจ่วปลาแดกน่ะกำลังฝาดๆพอดี ฝาดๆจังหน่อย เสียบ
มันเป็นผักบุ้งแห้งถือน้ำถือฝน
กำลังเสียบ
มีกุ้งอยู่เลยบอกเลี้ยงเจ้าปลาเด็กนะ
<laughs> ว่าก็บ่ได้กินเนาะว่าก็ได้กินแต่กุ้งเนาะอยู่พุ่นเด้พ่อก็ได้กินแต่กุ้งกับปลาหมึกเนาะ
ครับ มื้อแรงจะตำเจียวไปแดกแล้ว
เออ
เขาจะย่างปลาหมึก
กินบ่บ่พ่อ
กินแล้ว โอ้ย
พ่อใหญ่บุญมักบ่
หุ่นหางหมดแดง
อืม
พ่อใหญ่บุญมักบ่ แก้ปลาแดก
หมักหมด
<laughs> แต่มีผู้เฮ็ดกิน
กินข้าวบ่
กินมะม่วงไปแล้ว
หึ
กินกุ้งอะไรบ้าง
ยายเฒ่าฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยพุ่น
มันก็
อันนี้ครับ
กินกุ้งมั้ง
ยายเฒ่านอนยังแรงอยู่แล้วฮ้อนหลาย
กินปลาหมึกเบิดคนละถ้วยหิวข้าว เด้อ
เท่าไหร่
กับอันนี้สามสี่ตอน
กินกับอันนี้ตัวเตอ
เจอมัก แม่ก็ซื้ออันเดียว
มันน่าจะกินกุ้งแหละแต่ว่ากุ้งมันเบิด
แม่ก็ไม่ซื้อสองอัน
ก็เลยปลาหมึกก่อน
แวงตำให้หมู่กินนี่มันก็บ่กล้ากินเด้พี่น้องมันแดงโพด
หนูก็สามสอดนะ
<laughs> ไอ้แวงย้าน
หม่ำ
แดงโพดเว้ย
บ้านเขาเป็นแบบปังอ่ะ
ผู้ใดตำให้หมู่กินวะแดงคักบัดนี้
สมแล้ว
บรรยากาศอยู่นาพี่น้องเอ้ย
กำลังพอดีนะ คุยลุยเลย
เห็นได้แต่กุ้งปอกออกบ่เลย
ยำเลยซั่นบ่คอว่า
ยำเลยเหรอผม
บ่คอบ่เคยแก่แท้ เพราะยายบุญบ่ค่อยกินหรอกเราขี้คร้านปอก
ท่านแกครับยำรส
อืม
คุณใช่ต้องกินปลาหมึกแห้ง
อืม
แม่น ปลาหมึกแห้งก็
ยังไม่ได้แกะ
ปมือมือแห้งก็มีอีกเด้ ปลาหมึกกล้วยยังกินกับข้าวเด้ปลาหมึกเป็นแบนให้กินได้แล้วเด้
ไม่แกะ เขาซื้อกับทุเรียน
อ่ะหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
เขาวะ
มาน้ำมาแต่ใส่จ้า
เอาไปเอาปะ
มาน้ำมาแต่ใส่จ้า แดดไรพี่น้องมื้อเนี่ย
เอาปะ เอาปะ
บรรยากาศอยู่บ้านเฮาเด้อ เป็นตามาบ่พี่น้องฮ้อนคัก มึงแดดบรรยากาศนอกๆรอบๆเออค่ะโควิดนี่มันตายแน่เนาะมันบ่กล้ามาบ้านเฮาดอกมันย้านแดด
แดดร้อนด้วยค่ะโควิด
ดูตายจะโควิดตายคน บ่ต้องจับ เขาวะ
บรรยากาศ
เขาวะ
รอบๆบ้านเฮา
อร่อยมากเลย อืมตำตุ่มตำ
นี่แหละแซ่บบ่แซ่บคือเก่าบ่
ใช่มื้อก็
เออ
พากันไห้แล้วพี่น้อง <laughs> ยังบ่กล้าไปกิน
มึงนะ
อีหล่าอีหล่าก้อนน้อยๆนะ
เผ็ดมาหน้าเผ็ดเด้ เผ็ด
อืมไม่แบบ
เผ็ดเอเลยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
บ่ย้านคันตำบักหุ่ง บ่ย้านคันตำบักหุ่ง
เบิ่งอันน้ำแต่เอ็ดอะไรออกด้วย
บ่ไหวแล้ว
เบิ่งน้ำหน้าผากแต่ตาบุญ
อยากเพิ่มปะ
ไหลออกจากหน้าผากเด้อ
อยากเพิ่มปะ
เผ็ดแล้ว
เอาน้ำมั้ยเอา เฮ้ย
อืม
มันบ่แม่นแบบแม่ตำเนาะ ตำเมื่อวานมันน่ากินเขาหลาย
ทำเสียดายมันเนาะ
อันนี้กินเนี่ย
ยัง
อ่า อ่า เฮ้ย
ให้พี่น้อง
ครับอยากเลย
มึงไปอะไรพี่น้อง
อันนี้ยายแกะให้มา
มันกินยามันเบิดเด้
มึงแก
มันเผ็ด
กินได้แต่มันอะ
ครับ
กับกินจีละ ผ้าเนี่ย
จับได้ทีละตอนแล้วครับมัน
เป็นที่ได้ไม่หรอก
อยู่น้ำอยู่ไก่
อืม
พูดน้ำเย็นอ่ะ
ความเย็นนี่ผมนะ
น้ำเย็นบนน่ะ
อืม
ไม่เอา ตู้เย็นห้อง
เอาน้ำแข็งได้หันเลย
อืม
เสียแล้วบ่มีก็
อืม
ตีที่เรียกเขาไปก็ตีก็
เอออร่อยมากเลยมันนะ อร่อยแบบสุดยอด
โอ้ย
ครับ
พี่ยังกินปลาหมึกแค่นั้นกี่จาน
บอกว่าแบบ ทะเลเดือดเลยพี่น้องตำบักหุ่งทะเลเดือดไหม มันต้องเดือดแบบบุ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 บนั่นน่ะใจแม่นบ่
เดือดเดี๋ยวเนี่ยเดือด
คนเดือดแล้ว
เอา
ไปนะเดือด
เฮ็ดกินน้ำเด้อ
หืม
เผ็ดกินน้ำเด้อ
มึงพอแก่ให้มึง อืมพอแก่ให้ไป
พ่อใหญ่บุญงี้เลี้ยงถอยได้ยายเลี้ยงไปสู่ต่อกัน
เอา
ตะบุญถอยแล้วบ่ ตะบุญย่าง
นี่หลานน้ำอยี่พี่ได้อลูก
เลี้ยงบ่ได้กินตำบักหุ่งได้พี่น้องยายเลี้ยงกินตำ อืม สวัสดีเป็นทางการจ้ามาเด้อมาเด้อ อันนี้บ่เผ็ดแต่ส้ม
เอาไงเอามา เที่ยเผ็ด
อืม
ให้เลยพี่น้อง ขาน้องยังมือเว้นเลยยายเวียง
ฮะ อืม
หากินต้อนปลาหมึกกันพี่น้อง
มันเผ็ดเดี๋ยวพอมันกัน
เฮ้ย
ทะเลเดือด
ถ้าเป็นผัวจำไม่ผิดกันพี่น้องมื้อน่ะ
อ่ะ
ปลาได้ปลามื้อนี่ละ
ถึงว่าปลากันนอนตำบักหุ่งจังไดเนาะ
อื้อว่าแล้ว
อยู่กันมันโดนๆเด้อ
อืม มันคือมาตั้งว่ายี่สิบปี
บ้านเขาปลากันยังถือลอตเตอรี่
อืม
ก้อยบักม่วงใส่น้ำปลาพี่น้อง
หลับ หลับเหนื่อย โอ้ ได้เรื่องเลยพี่น้อง
ได้แท้
กว่าเว้ย
กินปลาพี่ดอกสนะ
อืมเอามากิน
นี่หลายเผ็ดเนาะ
เอาจะหยุดไว้บ่
แต่ตอบเตี๋ย
อืม
เอา
บ่ได้ลงแล้วเสียรถอืมบ่ได้พอเก้านาทีอยู่ จะทายจั่งใด
ทำงานบับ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 อยู่เนาะ เลี้ยงยัง
แม่ต้องจุกน้ำลูก แม่จุกน้ำมาก ไอ้หลาต้นน้อยๆนะเอาเอาแม่ล้างน้ำปลาให้แล้วนะเอา
โอ้โห
แม่เคลียร์หาต้นปลาหมึกกันลูก
เอาลูกอะ
โธ่คำไหนก็คำนั้นไป
เฮ็ดอ่ะ
แต่แต่บุญถอยก้อนมัวพี่น้องวันนี้แต่ใจเริ่มให้แล้วตะกี้แต่ใจพอกินด้วย
เอาดูดให้ลูกแน่น่ะ
หมูอื้อแล้วครับ
ตอนปลาหมึกตอนปลาหมึก
เอา เอา
นี่ดี
งำเลย อืมเอาหมดเลย
ไม่กินก้อยบักม่วง
จำหุงนี่เปียง
บกล้าแดงบด ทะเลเดือดคักบดเลย
มั่งเพิ่นแบบปังอ่ะ โอ้เบิดแล้วอิ่มแล้วบ้าขอ
มาถอด มาดังไฟถอดเก็บจริงนะ
มาแล้ว
ได้คลิป
มาแล้ว
อันนี้เดี๋ยวตอนหนึ่งแม่
ได้ได้คลิป
เออเผ็ดใจเก็บเผ็ด
ได้คลิปยังครับเนี่ย เราก็ยังเจ็บคลิปบ่
ทำพี่ใหญ่กินบ่
แต่มึงดูอีเกียดบ่กิน อัน จงสบายใจด้วย
วันนี้ตัวหามด้วยพ่อ
บ่
อืม อ๋อมันก็ยังมีแค่ยังดีเลยครับ
ทอดเขียดไข่จริงในแมลง
อืม
ได้เนาะ วัด
พอหนังมึงมาตั้งแต่กูนั่น มาที่เนียน ให้มึงเลยยำนั่นได้ป่ะน่ะ ให้มึงเลยยำทอดเฉียดกระจิกได้ป่ะน่ะ
เนื้อปลา
อ่ะน้ำหนูนะคะ
ไม่ได้กินแต่โดนนะตั้งแต่อีพ่อ
แซ่บจนได้ดึงหูออกไปแล้ว
เป็นเบ้าอ่ะ
ยางใจ
ก็หน้ามึงเดี๋ยวนี้ยำปันยังก็
อืมอืม
อย่าไปคิดกัน
เอามะนาวา มะนาวาอั่นมาแต่ใส่นอมขึ้น
พ่อนาว่ากล้ากินดิตะกี้
เฮ้อเฮ้อหำก็
ฮะ
อันนานาวาก่อน เห็นกูมาแต่ใส่ก่อนเห็นคนไต่เขียดอันใกล้แม่กอก
เออเมื่อคืนนี่มันก็บินมาอยู่แรงขึ้นไปอยู่
เป็นร้อยสั่น
มันไปใส่ไหนบุเนี่ยมันไปใส่บุมันเห็นแต่คน
อีแม่บ่เห็นตั้งแต่ออกมาจากชัยภูมิติอีแม่บ่เหลียวเบิ่งทางซ้ายติคนแยง
โอ้ยเผ็ดหลายพี่น้อง
อืมย่างปลาอ่อยบ่
แต่ว่าก้อยบักม่วงยังแซ่บแซ่บ
ครับ
อืม
ก้อยบักม่วง
จากว่าป้าอ้อยมันหยังมัน
เอามาแล้วก็ย่างไปนี่เนาะ
งานเขาใส่มาก่อน
มันเริ่มมืด
เขา
ครับประมาณทุ่มกว่าสองทุ่ม
คลิปนี้กะซ้ำนี้ก็นะจ้าตำทะเลเดือด
เอามาแล้วเอาไปอันนี้บ่
ฮะ
ฮะ
<laughs> คลิปหน้าพบกันไหมจ้
น้าใจไม่หาบ่
อืมอืมเอาไปไปชาไปไหม
า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม เอามาหน้ามาดีครับ
กดตัวใหญ่เด้อ บ๊ายบาย
บายบายครับ